สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ b-holder Podcast กับผมโก้วีรวัฒน์ครับ
กับผมแบงค์สุภชาติครับ อาทิตย์นี้เราจะพาไปเที่ยวฮ่องกง
อืม
กำลังดุเดือดเลือดพล่าน
ใช่ครับ เรื่องการเมืองก็กลับมาอีกครั้งในฮ่องกง
ใช่ โควิดในฮ่องกงเนี่ยเรียกว่าสงบราบคาบแล้ว มีคนติดเชื้อพันคน
อืม
มีคนเสียชีวิตน้อยหลักหน่วย
ครับ
ทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามว่าฮ่องกง ในฐานะที่เป็นดินแดน 1ประเทศ2ระบบ
อืม
ที่อยู่ท่ามกลางง่ามเขาควาย
ครับ
ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
อืม
คุณโก้ไปเที่ยวฮ่องกงล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
อ๋อผมเพิ่งไปเมื่อต้นปีนี่เองฮะ ต้นปีก็คือช่วงที่ก่อนโควิดจะระบาดหนักๆ แต่ว่าหลังการประท้วง
อืม ครับ
รุนแรงในช่วงปลายปีที่แล้ว
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง
เงียบนะจริงๆคือค่อนข้างเงียบกว่าทุกครั้งที่ไปมา
เงียบ ครับ
ร้านอาหารหลายๆร้านที่ปกติคิวยาวๆอะครับโอ้โหสะดวกมาก
ครับ
ไปได้ทานเลย
อืม อืม คือต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นปีที่ค่อนข้างกระทบหนักสำหรับฮ่องกง
ใช่
ค่อนข้างแย่เพราะว่ามีการชุมนุมประท้วงเนี่ยครึ่งปีนะลากยาว
อืม
แล้วก็เป็นการประท้วงใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะประท้วงกี่ครั้ง
ครับ
ไม่ว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่ โดนจับ โดนแก๊สน้ำตา โดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มากี่ครั้งก็คนแน่นมหาศาลตลอดเวลา
ใช่
ผมเนี่ยไปฮ่องกงครั้งแรกปี 1993 ตอนเด็กๆสมัยที่ยังอยู่กับอังกฤษอยู่ยังอยู่กับอังกฤษอยู่
โอ้โห สมัยที่ยัง ไปหออังกฤษ
ยุคนั้นเนี่ยคนไทยไปฮ่องกงมันจะเดินมันจะรู้สึกแบบโอ้โห
สุดยอดแล้วนะ
สุดยอดมาก เจริญมาก
อืมอืม
เพราะว่าบ้านเรามันยังไม่มีตึกสูงๆไม่มีตึกระฟ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ใช่
ใช่ ใช่ไม่มีแสงสีอะไรแบบนั้น
สมัยนั้นเนี่ยเขาจะชอบไปซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ครับ
มันถูก
อืม ไปช้อปปิ้งอ่ะฮ่องกงอ่ะ
ไปช้อปปิ้ง คนที่ชอบแฟชั่นอะไรก็จะชอบ
ครับ มีแบรนด์เนมต่างๆเยอะมาก ซึ่งเมืองไทยเรายังไม่มี
ใช่
อืม
แล้วมันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ ฮ่องกงในยุคหลังๆ ก็คนก็ยังชอบไปช้อปปิ้งอยู่
ใช่ครับ ก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ tax free ถูกไหม
tax free ใช่ ของหลายๆอย่างก็ยังถูกอยู่
ครับ
แล้วก็อาหารอร่อย
อืม
แล้วก็ค่าเครื่องบินก็ไม่แพง
ใช่ ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงมากเกินไปนัก
ค่าครองชีพไม่ได้สูง ทีนี้สถานการณ์ล่าสุดในฮ่องกงเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สภาประชาชนของจีนเนี่ย ซึ่งเป็นสภาของพรรคคอมมิวนิสต์สภาใหญ่ที่สุดเนี่ย ก็เพิ่งผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกง
ครับ
ด้วยเสียงเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 2,878 ต่อ 1 คือ
หนึ่งเสียงนั่นคืออะไรประธานงดออกเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร อาจจะแบบให้เห็นว่าไม่
เออเออ
เห็นด้วย ก็มีคนไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อ๋อครับโอ้โห
น่าสนใจฮะ เพราะว่าร่างกฎหมายเนี่ยถือว่ากล้ามาก
อืมมันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็ให้การแบ่งแยกดินแดน ให้การบ่อนทำลายอำนาจรัฐบาลกลาง การก่อการร้าย และการแทรกแซงของต่างชาติในฮ่องกงเนี่ยมีความผิดทางอาญา
อื
แล้วก็จีนเนี่ยที่เดิมเนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรกับฮ่องกง
ม
จะยุ่งมากๆก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
อืมอืม
หลังจากกฎหมายนี้ผ่านเนี่ย ถ้าผ่านเป็นกฎหมายใช้จริงๆเนี่ย เดือนสิงหาคมนี้เนี่ย จีนจะมีอำนาจเข้าไปตั้งสำนักงานความมั่นคง
อืม
แล้วก็ให้เจ้าที่ข่าวกรองเนี่ยเข้าไปทำงานในฮ่องกงได้
ก็คือจริงๆเนี่ยเดิมทีเนี่ย ฮ่องกงเนี่ยเป็นเหมือน เขตปกครองพิเศษที่มีกฎหมายเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
มีระบบศาลตัวเอง
อ่า
มีสภาของตัวเองแต่สภาหลังๆก็จีนก็เข้าไปนั่นให้มากมีตำรวจของตัวเอง
ครับ อืม อืม
ทหารไม่มี
แต่กฎหมายฉบับเนี้ยมันคือชัดเจนว่าจีนเนี่ยจะเข้าไปดูแลเรื่องความมั่นคงของฮ่องกง
ใช่
ถูกไหมซึ่งนั่นก็คือถือเป็นหนึ่งในการจำกัดสิทธิเสรีภาพที่เคยมีอยู่เดิมของคนฮ่องกงพอสมควร
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็ช็อกฮะเพราะคนฮ่องกงไม่คิดว่าจะอาศัยจังหวะนี้ในการผ่านกฎหมายอะไรอย่างนี้แล้วก็เดิมกฎหมายอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ฮ่องกงก็ไม่มีเขาก็เป็นดินแดนที่เขาเสรีภาพเต็มที่ใครจะประท้วงยังไงก็ได้ใครจะด่ารัฐบาลยังไงก็ได้
อืม อืม
Facebook Twitter ที่ในจีนโดนบล็อกเนี่ยในฮ่องกงเล่นได้อะไรเงี้ย
อ่าครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือไมค์ปอมเปโอคือรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่า ถ้าผ่านกฎหมายนี้เนี่ย ก็แสดงว่าฮ่องกงไม่ได้มีความเป็นอิสระเสรี
อืม
ไม่ได้เป็นหนึ่งประเทศสองระบบไม่ได้เป็นสองระบบอีกต่อไปละก็คือกลายเป็นว่า
อืมเพราะอยู่ใต้อิทธิพลของจีน
อยู่ใต้กฎหมายอยู่ใต้อิทธิพลของจีนละทีนี้มันก็หลายๆมันก็กระทบกับจีนนะถ้าสหรัฐใช้วิธีนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่า เดิมเนี่ยบริษัทจีนหลายๆบริษัทเนี่ยมาตั้งบริษัทลูกในฮ่องกงมาตั้งบริษัทตัวเองใหม่มาเป็นบริษัทใหม่ในฮ่องกงเนี่ยเพื่อจะทำการค้าขายภายใต้กฎหมายชื่อ
ครับ
US Hong Kong Policy Act
อืม
1992 ก็คือสามารถค้าขายกับฮ่องกง ได้โดยมีสิทธิประโยชน์ทางภาษี
อืม
วีซ่าอะไรก็ง่ายขึ้นซื้อกิจซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยก็ง่ายขึ้นเพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย1992เขายังมองฮ่องกงในฐานะประเทศ
อืมอืม
ไม่ได้มองในฐานะที่อยู่ใต้ประเทศคอมมิวนิสต์
ครับแล้วก็พอการที่แม้จะคืนฮ่องกงให้กับจีนแล้ว
อืม
พอมันยังเป็นระบบ ปกครองพิเศษก็เลยทำให้สิทธิประโยชน์เหล่านั้นมันยังอยู่เพราะถือว่าไม่ใช่จีน
ใช่ ครับ
แต่พอเกิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นสหรัฐก็เลยแสดงท่าที
อืม ใช่
ว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็หลังจากนี้ก็มีทีท่าจะรุนแรงขึ้นสหรัฐก็จะ ประกาศมาตรการหลายๆอย่างตามมาซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าสถานการณ์แถวๆนี้ก็จะตึงเครียดมากขึ้นสถานการณ์กับ
ครับ อืม
ระหว่างอเมริกากับจีนก็จะตึงเครียดขึ้นแล้วก็ฮ่องกงก็จะน่าจะมีการชุมนุมประท้วงมากขึ้น
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เราจะพาเล่าย้อนประวัติศาสตร์ไปว่าเรื่องฮ่องกงเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงเป็นพื้นที่ที่อยู่ท่ามกลางการทะเลาะวิวาทตลอดเวลา
อืมอืม ครับ
แล้วฮ่องกงทำไมถึงเป็นหนึ่งประเทศสองระบบได้
อืม
ทำไมฮ่องกงถึงไม่ใช่ของจีน
ครับ
ย้อนอดีตกลับไปช่วงยุคอาณานิคมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยราชวงศ์จีนเนี่ยเริ่มมีการ ส่งสินค้าไปขายในยุโรปมากขึ้นพอยุคที่เริ่มมีการเดินเรือก็มีการส่งสินค้าไปขายจีนก็จะใบชาไปขาย
ครับ
เอาผ้าไหมไปขายแล้วก็เอาเครื่องถ้วยชามรามไหไปขายพออังกฤษเห็นว่ามันขาดดุลการค้าเยอะอังกฤษไม่สามารถขายได้กับจีนได้เลยทั้งที่จีน
อืม
ซึ่งเขาก็ค้าขายเก่งตั้งแต่สมัยไหนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
พออังกฤษไม่สามารถค้าขายอะไรมาได้เลยก็พยายามจะหาสินค้ามาขายบ้าง
อืม
ปรากฏว่าก็ไปเอาฝิ่นมาจากอินเดียเพราะว่าตอนนั้นอินเดียเนี่ยอังกฤษยึดอยู่
ครับ
แล้วก็เอาฝิ่นมาขายผ่านบริษัทอีสต์อินเดีย พอขายไปขายมาสุดท้ายคนจีนติดฝิ่นกันเต็มไปหมดฮะ
อืม
มีการประมาณการว่าในปี 1839 เนี่ยมีคนจีนติดฝิ่นอยู่ประมาณ 2 ล้านคน ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อืม
จักรพรรดิเต้ากลางในราชวงศ์ชิงรู้สึกไม่ไหวแล้ว
ครับ
ถ้าคนจีนจะติดฝิ่นอย่างเงี้ยมัน
มัน
ไปต่อไม่ได้
มอมเมาละทำให้คน
มันมอมเมา
ไม่สามารถพัฒนาประเทศได้
ก็เลยเขียนจดหมายไปถึงพระราชินีวิกตอเรียว่าขอให้หยุดขายฝิ่นขอให้หยุดส่งออกฝิ่นแล้วก็จะอาจจะทำข้อตกลงการค้าหลายๆอย่างแต่ว่าจดหมายฉบับนั้นก็ไม่เคยถึงพระราชินีวิกตอเรียแสดงว่าอังกฤษตอนนั้นก็มีรัฐซ้อนรัฐอยู่ก็มี
เราเคยได้ยินเรื่องนี้บ่อยๆหรือว่าถ้าเราดูหนังเนี่ยเราจะเห็นอิทธิพลของบริษัทหรือพ่อค้าของอังกฤษ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ปรากฏว่าสุดท้ายเลยก็เลยมีกองเรือมาปิด
กองเรือของอังกฤษเหรอครับ
แล้วสุด กองเรืออังกฤษมาปิด แล้วก็มีการทำสงครามเป็นสงครามฝิ่นรอบแรก
อ๋อที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่สงครามฝิ่นเนี่ยก็สู้กันไปหลายปีนะฮะ3 ปีกว่าจะจบแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจบด้วยจีนยอมแพ้ที่เมืองนานกิงพอดี
ครับ อืม
ในปี 1842 พอจีนยอมแพ้เนี่ยอังกฤษก็บีบให้เซ็นสนธิสัญญา
ครับ
จีนต้องเสียค่าประติมากรรมสงครามทั้งหมดแล้วก็จีนสำคัญตรงนี้นะฮะก็คือจีนต้องยกเกาะฮ่องกงให้อังกฤษ
อืมก็คือเกาะฮ่องกงเนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์เพราะว่ามันอยู่บริเวณริมอ่าวถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่สำคัญในการค้าขายมานานละ
อืม
อังกฤษก็อยากได้
อืมอืม
ก็เลยขอเลยก็ขอก็บีบอะบีบบีบบีบปรากฏว่าจีนก็ให้เพราะว่า
ก็หาเรื่องนะครับ อืม
ก็แพ้สงครามมาทำอะไรไม่ได้จีนก็เสียฮ่องกงให้กับอังกฤษ
ครับอันนี้พูดถึงฮ่องกงที่เป็นเกาะเกาะจริงๆถูกไหมอ่า
ใช่ใช่เกาะฮ่องกงแล้วก็ปรากฏว่ามันมีสงครามฝิ่นรอบสองซึ่งก็ประเด็นก็คล้ายๆเดิมอีกพยายามจะเข้ามาขายฝิ่นจีนไม่ให้ขายอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมอีก
ครับ อืมอืม
ทีเนี้ยรอบที่สองเนี่ยปรากฏว่าจีนแพ้อีกก็มีสนธิสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ขอแค่ฮ่องกงเดียวละแต่ตอนนี้ขอเกาลูน
ครับ อืม
กับขอ New Territory New Territory ก็อยู่เหนือเกาลูนขึ้นไปแล้วก็เกาะทั้งหมดเนี่ยประมาณ200เกาะ
อืมก็คือ ครับ อืมก็คือขอพื้นที่แผ่นดินใหญ่ส่วนหนึ่งถูกไหมแล้วก็เกาะที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมด
ใช่ พอรู้สึกว่าเออฮ่องกงจริงๆถ้าคุณโก้เคยแบบมันไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่
อะไรหลายๆอย่างอยู่ในฝั่งเกาลูนด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นสัญญาใหม่แต่อันนี้เป็นสัญญาเช่า
ครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเช่าแบบไม่จ่ายเงินด้วย
ใช่
แล้วก็99ปี
99ปี
ชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วลูกชั่วหลาน ปรากฏว่า99ปีจริงๆก็ไม่ได้ยาวนานนักนะฮะ
ใช่ และแล้ว
แล้ว
วันหนึ่ง
ตัดภาพมา
ก็มาถึง
วันหนึ่งก็มาถึงคือช่วงตั้งแต่99ปีเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่าง
ครับ
ช่วงสงครามโลกก็ผ่านไปช่วงอะไรก็ผ่านไป
อืมอืม แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในช่วง 99 ปีนั้นเนี่ยอิทธิพลของอังกฤษที่เข้ามาจัดการเกาะฮ่องกงหรือบริเวณพื้นที่เกาลูนอะไรเนี่ย
โอ้มีอิทธิพลสูง
มันก็ทำให้เกิดการพัฒนา
ใช่
ที่โดดเด่น
ใช่
แล้วขณะเดียวกันจีนแผ่นดินใหญ่เองในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเหตุการณ์มากมายหลายๆอย่าง
ใช่
ซึ่งมันทำให้ฮ่องกงกับจีนเนี่ยแตกต่างกันมาก
ใช่จีนนี่ไม่นิ่งเลยฮะถ้าในรอบ99ปีเนี่ย
อืม
จีนเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาตอนแรกล้มราชวงศ์ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
มีการล้มราชวงศ์แล้วก็ มีความพยายามจะเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐ
ใช่
ปรากฏว่าก็ทะเลาะกันอีกระหว่างเจียงไคเชกกับเหมา
ใช่
มีการปฏิวัติวัฒนธรรม
อ่า
มีการไปตั้งไต้หวัน ทีนี้แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคอมมิวนิสต์ยาว
อืม
ก็ยังไม่รู้อีกว่าคอมมิวนิสต์จะเป็นแบบไหน จะเป็นคอมมิวนิสต์แบบปิดเลย ห้ามติดต่อใครเลย
อืม
หรือจะเป็นคอมมิวนิสต์แบบที่ติดต่อค้าขายได้
แบบเติ้งเสี่ยวผิง
ใช่ แต่ว่าฮ่องกงในอีกด้านหนึ่งเขานิ่งมากเขาอยู่ใต้อังกฤษนะฮะ
ใช่ฮะ เขามีการเลือกตั้งมีประชาธิปไตย
อ่า มีประชาธิปไตย ระบบโรงเรียนเนี่ยดีมากๆ คือเรียนในแบบอังกฤษเลย
อืมอืม
แล้วก็อังกฤษก็มาหนุน ระบบผังเมืองก็ดีมากถนนหนทางอะไรเนี่ยถ้าไปที่ฮ่องกงบ่อยๆจะเห็น
ครับ อืม
มีการจำกัดพื้นที่ว่าจะต้องมีสวนในลักษณะเท่านี้นะต้นไม้อะไรก็ต้องรักษาไว้นะ
อ่าครับ อืม
ไม่งั้นเขาภูเขาต้นไม้สวนอะไรหายหมดนี่คือจีนก็เอ้ย
มีระบบ คมนาคมที่ครอบคลุมมาก
อันนี้ก็คือ
อังกฤษ
อังกฤษเป็นคนวาง
อืม
ทีนี้มันก็เจริญด้วยเงื้อมือของอังกฤษ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของ ระบบสวัสดิการ ไม่ว่าจะเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ไม่ว่าจะเรื่องของการศึกษา แต่ว่าสิ่งที่มันค้ำคออยู่ก็คือมันมีร่างมีสนธิสัญญาที่จะต้องคืนเกาะเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคนฮ่องกงก็เริ่มกังวลแล้วว่าหลังจากคืนเกาะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าจีนในช่วง
อืม
1970 1980 ไม่ได้เจริญมากนะฮะ
ครับ
แล้วจีนมีการชุมนุมประท้วงมีอะไรก็ยังมีอยู่นะฮะก็คือไม่ได้อยู่ใต้ระบอบคอมมิวนิสต์แบบราบคาบเหมือนทุกวันนี้
อืม อืม
คนฮ่องกงก็เลยกังวลว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยปี 1984 ก็มีเป็นร่างประกาศนะ ชื่อ Sino-British Joint Declaration ก็คือข้อตกลงว่าหลังจากฮ่องกงหลังจากคืนเกาะจะเป็นยังไง
อืมจริงๆตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเองก็ยังอยากจะ
อยากจะเช่าต่อ
ได้ต่อเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนกับ
ใช่ ก็ไม่ว่า
คุ้นเคยกันมานาน
คุ้นเคยกันมานานส่วนหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังแคร์คนฮ่องกงนะเขาก็รู้สึกว่า
เขาก็ยังสามารถพัฒนาได้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนฮ่องกงคือคนของเขานะใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ยังไงจีนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าในช่วง90กว่าปีที่ผ่านมาจีนมีความแค้น
ใช่แคน
มีความแบบอยากได้คืนอะ
ใช่
มาตั้งแต่แรกแล้วเพราะนั้นจีนไม่ยอมอยู่แล้ว
จีนไม่ยอม สุดท้ายก็ได้ไปข้อตกลงว่าหลังจากคืนเกาะในปี 1997 เนี่ย
อืม
ทุกอย่างจะเป็นในแนวทางหนึ่งประเทศสองระบบ
อืม
ฮ่องกงก็ยังเป็นแบบฮ่องกงแบบก่อนหน้านี้
ครับ
ก็คือเป็นทุนนิยมจ๋า
ครับ
ก็คือค้าขายอะไรได้ก็ค้าขายปกติ
อืม
ยังซื้อขายที่ดินได้ ยังทำนโยบายเสรีหลาย ๆอย่างได้
เป็นลักษณะในการปกครองตัวเอง
ใช่ ไอความเป็น financial hub เป็นศูนย์กลางทางการเงินก็ยังคงอยู่
ครับ
แล้วก็จีนเนี่ยจะไม่เข้ามายุ่ง
อืม
กับการปกครอง
อืม
กับเรื่องของการเงินนโยบายการเงินการคลังอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
เป็นหนึ่งประเทศสองระบบ
50ปี
50 ปีตั้งแต่ 1997 ถึง 2047
อืมถามว่า ตอนนั้นเนี่ยจีนคิดไหมครับว่าหลังจาก50ปีแล้วจีนจะกลืนฮ่องกงได้คิดไว้ตั้งแต่แรกไหมในมุมของเรา
ลึกๆเขาอาจจะคิด
อืมแต่ยังไม่รู้ว่าทำยังไง
แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ใช่เพราะว่าจีนไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
เพราะมันต่างมากเนาะ
ใช่ แล้วจีนก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นใช่
แล้วตอนนั้นต่างมากจริงๆแต่ต้องยอมรับว่าในสมัยนั้นน่าจะเป็นสมัยของเติ้งเสี่ยวผิง
เติ้งเสี่ยวผิงครับ
ซึ่งก็เป็นคนหนึ่งแหละที่มีวิสัยทัศน์
ใช่
อืม
ทีนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 1997 เนี่ยวันที่คืนเกาะ
ครับ
ก็มีการจัดพิธีตรงศูนย์ประชุมนานาชาติฮ่องกง
อืมอืม
ตรงอ่าวฮ่องกงนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาจัดพิธีใหญ่โตมาก
เออจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะมีเคยมีโอกาสได้ดูทีวีถ่ายทอดใช่ไหม
ใช่เขาถ่ายทอดสด ช่อง9ผมจำได้ช่วงนั้นก็ร้อนอบอ้าวมา
เออ ครับ
ถ้าใครไปฮ่องกงช่วงกรกฎา
กรกฎานี้ช่วงเซลล์เลยนะ
มิถุนาเนี่ยเขาจะจัดเซลล์ทุกปีเพราะว่า
เซล เซลเซลเซลล์ทั้งเกาะ
มันร้อนเพราะว่ามัน
ครับ เป็น low season อ่ะ
อากาศไม่น่าไปเที่ยวเลยทั้งร้อนทั้งฝนตกทั้งอะไร
อืม มีพายุ
วันนั้นเจ้าฟ้าชายชาลส์ไป
ครับ
โทนี่แบลร์นายกอังกฤษไปแล้วก็เขาก็จัดพิธีใหญ่โตคนฮ่องกงวันนั้นร้องไห้นะฮะ
อืม อืม
วันที่เห็นมันจะมีการชักธงลง
เอาธงฮ่องกงเดิมที่เป็นอังกฤษเนี่ยลง
ธง ใช่ ใช่พอภาพสุดท้ายก็คือภาพที่เจ้าฟ้าชายชาลส์โทนี่แบลร์ขึ้นเรือรบ
ครับ
ออกไปจากเกาะฮ่องกงเนี่ยคนฮ่องกงโหน้ำตาไหลพรากกันหมดเพราะว่ามันแบบเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อืม อืมอืม
แล้วหนังฮ่องกงยุคนั้นนะฮะก็จะเล่าถึงความไม่แน่นอนที่ตลอด
อืม
ถ้าดูหนังไม่ว่าจะหนังตลกหนังบู๊หนังอะไรก็ตามตำรวจก็จะแบบไม่แน่นอนแล้วเว้ยหลังจากนี้จีนมาคุมจะเป็นยังไงคือ
ครับ อืมอืม อืม
มันมีความไม่แน่นอนเต็มไปหมด
จริงๆต้องบอกว่าในช่วงทศวรรษ 90 เนี่ยเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกงเองก็เติบโตมากเลยเนาะสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับหนังฮ่องกง
ใช่ ใช่
ซีรีส์ฮ่องกง
แม้แต่หนังทีวีก็แล้วแต่ TVB เนี่ย
ใช่ใช่ดังมากนะฮะดาราฮ่องกงหลายๆคนนี่คือแบบสุดยอดเลยแต่พอในช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่า
TVB ดังมาก ใช่
ฮ่องกงนี่คือเงียบไปเลย
เงียบไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเขาก็เห็นตลาดใหม่แล้วก็ม
อืมี
นักลงทุนจากจีนเนี่ย
อืม
ก็ชื่นชอบกับมาลงทุนเพราะว่าตรงนี้มันมีโน้ตฮาวแล้วเขารู้ว่าควรจะทำหนังไงก็มาลงทุนปรากฏว่าพอนักลงทุนจีนมาก็เลยกลืนวงการบันเทิงฮ่องกงไปเรียบร้อย
ครับ ใช่ อืม
ก็เป็นอีกอย่างนึงที่หายไปทีนี้ช่วง1997จนถึงปัจจุบันนะฮะจีนเนี่ยก็ไม่ใช่จีนที่หยุดนิ่ง
อืม
จีนก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันช่วงแรกๆจีนก็ไม่รู้จะทำยังไงฮ่องกงวันที่ฮ่องกงคนฮ่องกงน้ำตาไหลพรากคนฮ่องกงก็ไม่ได้ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เด็กที่เกิดในช่วงนั้น1997จนถึงปัจจุบันก็จะอายุประมาณ23ถูกไหมฮะ
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะมาเริ่มเปลี่ยนแปลงกันจริงๆเนี่ยก็หลังจากสีจิ้นผิงขึ้นมาเป็นผู้นำ
ประมาณสัก
2013
7 ปีที่แล้ว
ใช่ 2013 เนี่ย ก็เริ่มมีการความพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเป็นผู้นำสูงสุดของฮ่องกง
อ่าครับ
มีความพยายามที่จะเปลี่ยนระบบเลือกตั้ง
อืม
ให้จีนเข้ามา control ได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็สีจิ้นผิงเนี่ยเขาเป็นคนคิดไกล และเขาเวลาเขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้คิดเฉพาะมิติทางด้านการเมืองการปกครองเดียวเขาคิดเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ครับ อืม
เขาก็วางฮ่องกงให้อยู่ในเขตเศรษฐกิจใหม่เขาเรียกว่า Greater Bay Area
อืม
ก็คือรวมเมืองทางตอนใต้ของจีนเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ด้วยกันฝั่งมาเก๊าก็จะเป็นอุตสาหกรรมบันเทิง
อืม ครับ
ฝั่งกวางตุ้งเนี่ยก็จะเป็นสินค้าเกษตรเซินเจิ้นก็จะเป็นซิลิคอนวัลเลย์เพราะเซินเจิ้นเป็นฐานการผลิตสำคัญของหัวเว่ยของเทนเซ็น
อืมอืมอุตสาหกรรม
แล้วก็จะใช้ฮ่องกงเนี่ยในจุดเด่นเดิมคือเป็น financial center เป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีน
อืม
ไม่ใช่เป็นฮ่องกงเหมือนเดิมที่เป็นฮ่องกงที่เป็นอิสระแล้ว
คือ คือมันชัดมากว่าคือฮ่องกงเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจจีนอันนี้พูดถึงระบบเศรษฐกิจก่อนนะเห็นชัดแล้วก็เราเห็นอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการทำสะพาน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ สะพานเชื่อม
เชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมมามาเก๊า
ใช่
มาฮ่องกง
ใช่
ซึ่งมันไกลมากเลยนะซึ่ง
ครับ
ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นสะพานที่
ข้ามทะเล
ทะเลเนี่ยที่ยาวที่สุดในโลก
อืม
มีอุโมงค์มีอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรม
ครับ ใช่
การค้าเลย
ใช่ ทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นะฮะสีจิ้นผิงก็มองว่าฮ่องกงจะเป็นแบบเดิมไม่ได้ละ
อืม
จะสิทธิเสรีภาพลดไม่ได้ละเพราะเดี๋ยวเกิดทำอะไรแล้วแบบคือไม่พอใจหรือว่ารัฐบาลเขาสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้เนี่ยจีนมันก็ทำไอ้
อืม อืม ครับ
Greater Bay Area ทำเขตเศรษฐกิจทางตอนใต้เนี่ยมันจะไม่สำเร็จละ
อืม
มันจะไม่ครบลูปฮ่องกงจะหายไป
ครับ
ฉะนั้นเขาก็พยายามจะใช้วิธีทดลองเข้าแย่เข้ามาในฮ่องกงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
ก็เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นปี 2013 ที่มีการปฏิวัติล่มที่เป็นจุดแจ้งเกิดของโจชัวบองก็นั่นก็การพยายามเข้ามาแทรกแซงในสภามากขึ้น
ใช่ อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็ปีที่แล้วใช่ไหมฮะกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน
อืมช่วงกลางปีที่แล้ว
ก็พยายามจะเข้ามาใน กฎในเรื่องของทางนิติบัญญัติมากขึ้นพยายามจะเข้ามาในเรื่องกฎหมายมากขึ้นแล้วก็รอบนี้ก็คือมาเรื่องความมั่นคง
ครับ อืม
ถือว่าเป็นค่อยๆแย่เข้ามา
อืม
ทดสอบคนฮ่องกงว่ามันจะต้านมากขนาดไหน
หลายคนก็ถามว่าทำไมจีนไม่จัดการเด็ดขาด
ใช่เพราะจีนไม่จัดการเด็ดขาดก็จีนก็ไม่รู้สึกว่า จะต้องทำเด็ดขาดไปเพื่ออะไรเพราะเดี๋ยวเสียภาพกับสังคมโลก
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมว่าจีนแคร์โลกมากขึ้น
ใช่
ส่วนหนึ่งคือจีนเนี่ยขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญของสหรัฐ
ใช่
ถ้าจีนจะมีบทบาทได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องสร้างภาพลักษณ์ให้ดีอะ
ใช่
ถึงจะสู้ได้
ใช่และอีกอย่างก็คือเขาก็คงไม่อยากที่จะทำภาพแบบเทียนอันเหมือนอะไรอย่างนี้ก็เป็นภาพในใจเขานะฮะ
อ่าเป็นตราบาปของเขาแหละ
การสลายการชุมนุมในปี 1989 ทุกวันนี้ถ้าคุณ search ใน Google ในจีนเนี่ยก็ยังไม่เห็นก็จะไม่เห็นภาพอะไรเลยคุณเป็นคำต้องห้ามไปเลย
ครับ อืม อืม
ขนาด Taylor Swift จะออกชุด 1989 ไปขายในจีนก็ยังไม่ได้เพราะว่ามีตัว T กับ
อืม
S เขามันย่อไปเทียนเหมือนสแควร์ได้อย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเป็นเรื่องที่ฝังในใจเขาว่า
อืม ครับ อืม
เขาเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรรุนแรงแล้วฮ่องกงนี่ก็เหมือนลูกไก่ในกำมืออยู่แล้ว
แต่เขาก็ปล่อยไม่ได้ อ่าปล่อยไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันมีความสำคัญมากแต่ตอนเนี้ย ฮ่องกงยังใหญ่ไหมยังใหญ่อยู่
ครับ
แต่ว่าประเด็นก็คือในจีนเนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจเขาใหญ่กว่าเดิมหลายหลายหลายเท่า
อืม
ในเซี่ยงไฮ้ก็ยังใหญ่กว่าในฮ่องกงด้วยซ้ำคนฮ่องกงก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
ที่จะต้อง
ต่อสู้
ต่อสู้ ถ้าเขายังอยากที่จะเป็นประชาธิปไตยอยู่ถ้าเขายังอยากมีสิทธิเสรีภาพอยู่เขาก็เลี่ยงไม่ได้ในการที่จะต้องแสดงออก
ต้องแสดงออกแหละ แต่ในมุมเราเราก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นการต่อสู้ที่แบบหาปลายทางไม่เจอเหมือนกัน
ใช่
อืม
ใช่คือคนฮ่องกงเนี่ยเท่าที่เราดูข่าวที่เราสัมผัสมาเนี่ยผมเคยคุยกับคนฮ่องกง
ครับ
ยังไงเขาก็ไม่ยอมรับกับการเป็นจีน
ใช่ใช่
ตอนที่ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเพื่อนฮ่องกงกับเพื่อนจีน
อืม
พวกนี้ก็จะไม่คุยกัน
จริงเหรอ
จริงไม่คุยกันเวลาอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยตอนที่ผมไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยจีนจะเป็นนักเรียนต่างชาติส่วนใหญ่เนาะ
อืม ครับ
คนฮ่องกงก็จะไม่คบกับคนจีนซึ่งคือคนฮ่องกงก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ไม่ใช่จีนอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็คนจีนก็จะคุยแต่ภาษาจีนใช่ไหมฮะคนฮ่องกงภาษาอังกฤษดีกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า
มันมีความแบ่งแยกแหละ
มี แบ่งแยกกันใช่
เออคือถ้าเราไปฮ่องกงจริงๆเนี่ย เขาก็บอกว่าเราอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยเราจะแยกออกระหว่างคนฮ่องกงกับคนจีนซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม อ่า ใช่
เราจะเห็นทั้งเรื่องของภาษาทั้งเรื่องของวัฒนธรรม
ใช่
ซึ่งมันแตกต่างกันค่อนข้างมาก
ใช่
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยการเป็น financial hub ถ้าไม่มีสิทธิเสรีภาพเนี่ย ผมเชื่อว่า ต่างชาติหนีนะเอาจริง
อืมเพราะสุดท้ายอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ฮ่องกง
ใช่
อีกต่อไปแล้ว
เขาจะเปรียบเทียบกันเสมอระหว่างฮ่องกงกับสิงคโปร์
อืม
แล้วในระยะหลังเนี่ยเปรียบเทียบยังไงฮ่องกงก็แพ้
ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือมันมีการแทรกแซงของจีนเยอะขึ้น
ใช่
เรื่องสิทธิเสรีภาพหลายอย่างเนี่ยบริษัทฝรั่งกังวลนะฮะว่า
อืม
รัฐบาลจีนจะมาลงข้อมูลไหมบริษัทจีนจะได้สิทธิพิเศษอะไรไหมสองก็คือคนสิงคโปร์ภาษาอังกฤษดีกว่า
อืม อืม
ไอ้ฮ่องกงถึงแม้จะพัฒนาระบบการศึกษาอย่างไงพอช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนหลักสูตรให้จากจีนกวางตุ้งเนี่ยก็ให้ไปเรียนจีนแมนดารินมากขึ้น
จีนกลางอ่า
หลักสูตรภาษาอังกฤษก็น้อยลง
ครับ
สิงคโปร์เนี่ยภาษาอังกฤษดีกว่าแล้วก็สามก็คือระบบการปกครองก็นิ่งกว่า
ครับ อืม
สิงคโปร์นิ่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด
อืม
ฮ่องกงอ่ะเดี๋ยว AR อะไรก็ประท้วงอยู่แล้ว
ใช่
เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค financial hub ของภูมิภาคนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ฮ่องกงเหมือนเดิมก็ได้อาจจะย้ายไปสิงคโปร์ก็ได้เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัท
อืม
Google เนี่ย Region Office ของภูมิภาคนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ฮ่องกงก็อยู่ที่สิงคโปร์
อืม
CNN ก็เหมือนกัน CNN จากเดิมที่เขามี hub ใหญ่ที่ฮ่องกงเขาก็ย้ายคนของเขาไปบางส่วนไปอยู่ที่สิงคโปร์
ครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกแค่ไหน
ใช่
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนจะเจอโควิดเนี่ยฮ่องกงนี่คือลดราคาที่พักโรงแรมอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วนะเพราะว่าร้านอาหารหลายๆร้านต้องปิดตัวไป
ใช่
ซึ่งพอมีเหตุโควิดอีกบวกกับการประท้วงรอบนี้อีกเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกัน
น่ากลัวเหมือนกันผมนึกถึงหนังเรื่องนึงมันมีหนังที่ผมชอบมากชื่อเรื่อง Infernal Affairs นะฮะชื่อ2คน2คมก็เป็นหนังปี 2002 เรื่องนี้ใน Netflix มีก็ไปดูกันได้ เป็นหนังที่ดังมากก็คือพระเอกคือหลิวเตอร์หัวหลิวเตอร์หัวนี่ก็เขาเรียกเป็นสี่จตุรเทพ
ครับ
สมัยยุค 90
ของฮ่องกงเนี่ยแหละ
ของฮ่องกงหล่อมากแล้วก็ดังมากแล้วก็เหลียงเฉาเหวยเล่นคู่กัน
ครับ
หลิวเตอร์หัวเนี่ยเป็นโจรที่หัวหน้ามาเฟียเลี้ยงไว้ แล้วก็ไปเป็นตำรวจเพื่อที่จะพยายามจะสืบข่าวแล้วก็มีเรื่องอะไรก็จะส่งข่าวให้หัวหน้าโจรเสมอ
อืมอืม
รู้ล่วงหน้าเสมอ
อืม
ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาพยายามจะปรับตัวเขาพยายามที่จะล้างภาพความเป็นโจรออกและพยายามจะเป็นตำรวจที่ดีก็เป็นเรื่องของศีลธรรมในใจเขาว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองได้ไหมมันก็มีคนบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสร้างในปี 2002 ฮะก็คือความพยายามที่จะสอดแทรกประเด็นทางการเมือง
ครับ อืม
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮ่องกงเนี่ยจะทิ้งตัวตนเก่า
อืม
ที่เป็นของอังกฤษออกได้ไหมจะเป็นจีนได้ไหมจะเป็นจีนเต็มที่ได้ไหมตอนนี้ฮะผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ไอ้ข้อที่สงสัยกันอยู่ตอนนี้ว่า
อืม ใช่
จะเปลี่ยนจากฮ่องกงที่เคยเป็นฮ่องกงแบบเดิมเป็นฮ่องกงที่ทุนนิยมจ๋า
อืม
เป็นประชาธิปไตยจ๋า ไปสู่ความเป็นจีนที่จะเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลาหลังจากนี้ยังไงแล้วคนฮ่องกงจะปรับตัวได้ไหม
อืม ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นคำถามสำคัญที่เราจะต้องดูกันต่อไป
ใช่ฮะเพราะว่าถ้า 50 ปีที่จีนเคยบอกไว้
อืม
ว่าจะเป็น 50 ปีของช่วงเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ตอนนี้เราก้าวมาละ 23 ปี 24 ปีครึ่งทางแล้วนะ
ใช่ ครึ่งทางแล้ว
ผมว่าตอนนี้จีนน่าจะชัดเจนขึ้นในใจนะอาจจะไม่ได้มีการพูดออกมาชัดเจนแต่ฝั่งจีนเองก็น่าจะมีคำตอบในใจชัดว่าต้องการฮ่องกงเป็นยังไง
ใช่
แล้วคนฮ่องกงจะสู้ต่อได้อีกยาวนานแค่ไหน
หรือเขาจะทำยังไงให้คนฮ่องกงยอมรับมากขึ้นก็น่าสนใจครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม
เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม
มันเป็นทั้งการเมืองระหว่างประเทศ
ใช่
การเมืองโลก
ใช่
แล้วก็ไปถึงการเมืองภายในประเทศทั้งของจีนเอง
อ่า ใช่
แล้วก็ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเลือกตั้งในปลายปีนี้
ใช่เขาจะเลือกตั้ง แล้วก็มันก็ประเทศอาเซียนเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะประเทศอาเซียนเนี่ยจะไปสู้กับฮ่องจะสู้เพื่อฮ่องกงไหมจะช่วยฮ่องกงไหม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเอยสหภาพยุโรปเอยออกเกาหลีด้วยนะ
อืม ครับ
ออกมาช่วยฮ่องกงบอกว่าเราเป็นห่วงนะจีนเข้ามายุ่งอย่างนี้ไม่ได้นะเรายังยึดหลักหนึ่งประเทศสองระบบนะ
อืม ครับ
เรายังอยากค้าขายกับฮ่องกงในแบบเดิมนะไม่ใช่แบบจีนนะแต่ว่าพอมันผ่านพ้นวิกฤตโควิดมา
อืมอืม ครับ
พอมันมีเรื่องของการออกกฎหมายเนี่ยเขาจะรู้สึกมองว่าเป็นเรื่องของ internal affair ก็คือเป็นเรื่องของภายในละ
อืมถูก
เป็นเรื่องของความมั่นคงภายในละ
ใช่แล้วพอมีเรื่องโควิดเข้ามาอีกแต่ละประเทศก็ต้องมีมุมมองเรื่องเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปละ
ใช่ ใช่ก็มีหลายประเทศประณามนะฮะ EU ก็ประณามออสเตรเลียก็ประณามหลายประเทศฝรั่งเนี่ย
อืม ครับ
รวมถึงญี่ปุ่นก็ประณามแต่ว่า
อืมแต่จีนคือจีนไง
จะทำอะไรรุนแรงกว่านี้ไหมก็
ใช่
คงยากเพราะว่าจีนตอนนี้ก็ใหญ่มากแหละ
อืม อืมก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามครับเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจในท่ามกลางวิกฤตโควิดเนี่ยก็มีเรื่องประเด็นพวกเนี้ย
ครับ อ่า ใช่
ที่ชวนให้เราติดตามต่อ
ใช่แล้วมันน่าจะลากยาวไปเรื่อยๆด้วย
เนาะ ใช่
เราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวฮ่องกงอีกสักพักหนึ่งเพราะไม่ใช่เรื่องโควิดแต่เป็นเรื่องอื่นละทีนี้
นะ ใช่ฮะแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามระบบเศรษฐกิจของฮ่องกงก็น่าจะต้องเปลี่ยนไป
ใช่
ในความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่รู้ว่าระบบเศรษฐกิจบ้านเราจะได้โอกาสอะไรบ้างไหม
หวังว่าถ้า financial hub ฮ่องกงหายไปเราจะดึงดูดได้มากขึ้นอย่างนี้เหรอเราจะดึงดูดชาวต่างชาติได้มากขึ้นไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เราอาจจะถ
ความจริงมันเป็นโอกาสืนะฮะ
อโอกาสใช่ใช่ครับถ้ามองในมุมธุรกิจยังไงก็คือโอกาส
ความจริงเป็นโอกาส อ่าใช่ใช่ใช่
เอาล่ะวันนี้ก็คิดว่าคงจะสนุกกับการไปเที่ยวฮ่องกงกันพอสมควรแล้วนะครับยังไงฝากติดตาม
ครับ
b-holder ทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook Twitter YouTube
ครับ
นะครับใน SoundCloud นะครับ Podcast Apple แล้วก็ Spotify
ครับเราก็จะมีเรื่องอะไรให้อ่านเรื่อยๆมีเรื่องอะไรให้คิดตามเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ